สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ทำอะไรกันอะฮะ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนั่นเองก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำงาน MAMA 2020 ของวง The Boyz ไปแล้ว โชว์ที่มันต่อเนื่องกันมาเนี่ยก็คือของวง
เอทีส
ATEEZ นั่นเอง
ซึ่งก็เป็นวงที่เราจริงๆเราเคยทำ
ใช
ประมาณ
React MV น้องไป
่
เรา
แล้วไปย้อนดูได้ลอง search ดูนะทุกคน
ใช่แบบ Wonderland แล้วก็ Inception อะไรอย่างเงี้ยเราเคยทำแล้ว
อื ม
เขาไปเขาไป
ใช่ เพราะว่านี่คือโดนตกแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังฟังอมมอมโมเวแล้ว
อืม มา
อ๋อ
ก็อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็เพลง Inception แล้วก็เคยฟังอยู่ แล้วก็ฟังบ่อยทุกวันเลยนั่นแหละ
นี่ก็มาดูกันว่าบนเวที2000 MAMA 2020 เขาจะเอาเพลงอะไรมาเนาะ
ใช่ ก็คือเพลง Inception แล้วก็ Answer นั่นเองค่ะอ้อม
อ่า
อ้าวมองไม่เห็น
อ่า
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเขียนเอาไว้ค่ะ
เขียนเอาไว้ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งโชว์เนี้ยมันก็จะเป็น
มองไม่เห็น
ซึ่งโชว์เนี้ยมันก็จะเป็นโชว์ที่ต่อจากวง The Boyz
อืม
เป็นโชว์ที่ก็คือเป็นวงที่
อ่า
2 ในการโชว์ของอันนี้
โอเคไปย้อนดูได้เพราะว่าทำแล้วนะ
ใช
โอ้แต่ว่าวันนี้
จ๊ะ
่
เราจะทำอะไรกันต่อไหม
แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือที่จะเป็นของ
อ่า
3 วงรวมกันโชว์สั้น
เอารวมกัน
The Kingdom
เป็นคลิปสั้นๆใน Road to Kingdom
เราทำต่อกันวันนี้ไปเลยไหม
ทำต่อกันไปในคลิปนี้เลย
อ่
โอเค
โอเค
าโอเค
ทุกคนไม่ต้องงงนะคะมันเป็นช่องที่ยืนหนึ่งเรื่องการไม่ทำลิงคลิป
ใช่ทุกคน
ถ้าอยากดูทั้ง
อืม
The Boy ทั้ง Stray Kids ไป search ย้อนดู
ใช
ไม่ถ้าอยากดูอ่ะคนนี้วันนี้คุณได้ดูแล้วเพราะว่าคนที่ดู
่
The Boys อ่ะคือเศร้ามากเพราะจะไปหาไม่สามารถต่อกันได้หรือคนที่ดู Stray Kids เอาอันแรกก็
ใช่ Stray Kids ก่อน
จะงง
จะงงเพราะไป search หาอ้าว
ว่าอะไร
อ้าว
ไม่มี
วะ
ใช่นั่นแหละ
อะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้คุณได้ดูครบแล้วสามารถเรียงได้ด้วยตัวเองค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวขึ้น NC ไปให้เดี๋ยวขึ้น NC ไปให้
เล่นได้ตัวเอง
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไป
ATEEZ จ้า
มา
มา
เขาก็จะแบบเป็นโทนละอันนี้โทนขาวอันนี้โทนดำ Stray Kids ก็จะเป็นโทนแดงๆ
อ๋อดำ ทนแดง
โหชอบอ่ะชอบเสื้ออะ
เอาอีกแล้ว อีน้องคนเปิดจะต้องตกอีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เนี่ยน่ะดูตาเขาดิ
โอ้ย แล้วมี glitter ตรงตาไปร้องไห้อ่ะ ชอบอ่ะ
เลิศเนาะ
คอนเซ็ปต์แต่ละวงก็จะแตกต่างกันเลยเนาะ
แต่คือทุกคนเพื่อชิง Kingdom ใช่ไหม
แต่ต่างแต่คลายนะก็มีความเป็นทหารเป็น army อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เป็นหนึ่งใน
เพื่อมาแย่งชิง Kingdom ต่อสู้
ต่อสู้ไง
เออดูเป็น
กัน
land อ่ะ
อ๋อเขาชิงมงกุฎกันใช่ไหม
ใช่ ชิงมงกุฎกัน
โอ้ยนี่เท่จังเลยอ่ะ
จริง
ดูเป็นเผ่าซอมบี้อ่ะ
เหมือนเป็นบ้านแต่ละบ้านเลยเนาะแบบ
ใช่
feel แฮร์รี่พอตเตอร์
แล้วเพลง Inception เพราะมาก
อีก7 คนใช่ไหม ว่าชุดเขาดีจังเลยอ่ะ
มันดูแบบว่าลึกลับลึกลับเนาะ
โอ้ โหน้องคนที่มีอะไรรัด
คิดถึงหนังแม่มังกรเลยอ่ะ
จริง Game of Thrones
ใช่
โอ้
อุ้ยดีดีผมนี่อุ้ย undercut นี้ดีจังเลยอ่ะ
อ๋อเป็นคนที่แพ้คนแพ้ผมยาวอ่ะ
<laughs> makeup ดีด้วยเอาจริง
กูแพ้คนแบบทำผมอย่างเงี้ย
มึงคนนี้ Death Note มากเลยอ่ะ
จริง มีความเอว
อุ้ย อุ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้เท่
คนลุกชอบอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเท่มากเท่มาก
โอ้ย ขนลุก
โอ้ยอย่าเสยผมอย่าเสยผมลูก เขิน
<laughs> เมคอัพคือแตกต่างมาก
แต่อะ
โอ้ยติดเพชรด้วยอ่ะเท่จัง
จริง
โอ้โห
โอ้ยซูมทำไม แล้วชุดอะแบบ
จริงขอร้องอ่ะ
ชุดดีอะ อ๋อเป็น main rap แน่เลยคนนี้
เขาถือไม้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ดี
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยจังหวะโยนอ่ะโอ้ย
กูโดนแล้วแหละ
<laughs> เขา paint เล็บด้วยอ่ะ มิตรภาพสาวเล็บเจลเหมือนกูเลย
อ่ะเดี๋ยวเจมคนเนี้ยเท่มากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเท่เท่
เนี่ ยคนเนี้ย
โอ้ยเท่เนาะ
เราดูข้างล่างเหมือนแบบอยู่ในเหวด้วย
มันหน้าผาใช่ใช่
โอ้ยคนนี้แต่งหน้าแน่นมากชอบ โอ้
โอ้
โห
ผมเฟดดี
ผมดีมาก
ใช่ใช่ใช่ผมไม่กระตุกเลยอ่ะ
จริง เขาเป็นวงที่มี character มากเลยเนาะ
จริง character แบบอินเตอร์อะ โอ้
คนนี้เหมือน Death Note เลยอ่ะ
โคตรดีเลยว่ะ
คนนี้สีผมสวยมาก
คนนี้ดีอ่ะ
โอ้ย stage ก็ดีเนาะ
ดีดี
ดี
โอ้ย โอ
โอ้
ย
เสื้อแซ่บไม่ไหว
เซ็กเพียวมาก
เนี่ยโอ้โหดูเอาเข่าลงไปอ่ะ
เพลงดีนะ
เนาะเพลงดีมาก
เออแต่เพลงดีนะ
เพลงเขามีสไตล์มากเลยนะแบบ
ใช่ใช่
เป็นแบบ signature ของเขาอะ พอฟังแล้วน่าจะเป็นของ ATEEZ เลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้หน้าแบบหน้าดี
ย โอ้ยเสื้อโอ้ ใส่บ่อยๆนะแล้วเปิดเสื้อด้วยโอ้โหหลังขาวมากเลยชอบเลยอ่ะ
ปัว ปัวมาก
โอ้ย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 
ดีเลย มันต้องมีอะไรต่ออ่ะ
นี่ไงนี่ไงโอ้
โอ้ยเป็นนั่งบัลลังก์แล้ว
ปัง Game of Thrones
Game of Thrones จริงๆอ่ะ <laughs> Game of Thrones มาก
โอ้ ย
เขาเท่จังเลยอ่ะ
เท่มาก
โอ้โห
เขาเท่มากเลยอ่ะ
มึงคนนี้อ่ะคนนี้ทุกคนคะพี่อ้ำว่าพี่อ้ำโดนคนนี้แหละ
นั่น
จริงๆ
ป่ะเดี๋ยวเรามาดู
มึงมันดีจังเลยอ่ะ
นั่นแหละ ทุกคนก็คือพอจบโชว์นี้มันจะเป็นโชว์ของน้อง Stray Kids ใช่ซึ่งเราทำไปแล้วแล้วพอจบโชว์ของน้อง
Stray Kids โอเค
Stray Kids อะมันก็จะเป็นโชว์ที่รวม3วงแต่ว่ามันเหมือนจะเอา member แต่ละคนอะมาโชว์เป็น stage เดียวกันก็คือ
member ตัวแท
member ตัวแทนใช่
นโอเค
ก็คือเป็นผู้ถูกเลือกของหมู่บ้าน
member ตัวแทน
โอเค
นั่นแหละไงลองมาดูกันเป็นคลิปสั้นๆนะคะโอเค
ว่า โอเค
โอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
มา
Triangular Fight
ATEEZ จะส่งคนของพี่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่
ใช่
The Boyz ก็
The
เดี๋ยวบอยก็คือของ
คือน้องผมแดง
Boy
น้องเสื้อแดง
The Boy ผม
น้องผม
ผมแดง
แดงอ่ะ
แดง
เป๊ะมาก Stray Kids ทยอนจินใช่ไหม แม่งเลิศว่ะ
โอ้ย แล้วเสื้อข้างในสวยมากอ่ะ
มันมี detail เนาะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเต้นยังไงไม่ให้เสื้อหลุดวะแบบ
เย็บ
อุ้ยกราฟิกข้างหลังอ่ะ
รอเย็บเหรอ
มันเย็บได้ถ้าจะให้ไม่หลุดจริงๆอ่ะ
น้องงูอ่ะน้องงู
เย็บไปกับเนื้อ
โอ๊ยฮยอนจิน
มาแล้ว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 
โอ้โห
Stray Kids เป็นฮยอนจิน
คุยเขาเลือกตัวแซ่บมาเลยอ่ะปังไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ชอบน้องคนนี้มาก
เป็นเมนกูได้ทั้งสามคนเลย
โอ้
โอ
ย
้
เฮ้ยหลังโอ้โห
โอ้โหฮยอนจิน
นางมีความเป็น feminine แต่เท่เข้าใจปะแบบ
ใช่ใช่แบบมีความเป็นชายมากอะ
มาแล้ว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 
เอาแล้ว
อย่าบอกนะว่าน้องที่ใส่เสื้อโอ้
ใช่
น้องคนนั้นไง
ที่ไว้ชอบใช่ไหม
เออ
น้องที่ใส่เสื้อเกราะอ่ะ
ที่ใส่เสื้อแบบ
เสื้อเกราะ
อ๋อ
ใส่แบบนี้บ่อยๆอ่ะ
อ๋อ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 
ที่บอกว่าหลังขาวมากอ่ะ
หูหูหูอุ้ยเต้นแข็งแรงหมดเลยอะ
โอ้ย
และเป็นแบบแต่ละวงก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะ
ให้จริงๆนี่เป็น main dance ปะใน
แรปด้วยมั้ง
หรอ
โห
ใช่
อ๋อเขาจะมาชิงมงกุฎกันใช่ไหม
ใช่
โอ้ยขนลุก โอ้ย
เออใครจะได้ไป
ดีอ่ะ
กูว่าแดนทั้งหมดเนี่ยสามคน
จบแล้วค่ะ
โอ้ ย
ทุกคนสั้นมาก
ใช่มันเป็นแค่
<laughs>
จบแบบ
นาทีครึ่ง
จบแบบ
โอเคสั้น
นั่นแหละ
โอเค
เออ
เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเรียกน้ำย่อยใน
<laughs>
ให้เราไปดู
ให้เราไปดูรายการ
ไปดูรายการ
ซึ่งปีนี้มาแน่นอนก็ไปติดตามดูได้นะคะกับ Road to Kingdom ที่
ช่อง Mnet นะครับ
3 วงนี้เขาจะไป
อืม
ไปแข่งกัน
แข่งกันใน
ขันกันนะ
รายการนั่นเอง
ถือว่าเลือกมาได้ดีทั้งสามวง
ขนลุกจริงเหรอ
เรากลับมาที่น้องๆ ATEEZ กับโชว์แรก
ATEEZ
ขอร้องเลยนะคะ น้องที่เป็นแรปเปอร์คนนั้น
น้องที่นั่งอยู่บัลลังก์
ขอร้องเลยนะคะ
อันจริงมันเหมือน Game of Thrones ผสมกับ L
ไม่ไหว
Death Note เนาะ
ใช่ใช่
Death Note
แล้วอะ
ใช่ใช่เท่เนาะ
ใช่ คือเรารู้สึกว่าแบบ
เราชอบคอนเซปต์มากเลยอะดี
คอนเซ็ปต์บ้านเขาเป็นคนแบบดู dark จริงๆ
จริง
ดูเท่แบบ
มาจากแบบ
เออ
เห็น
มันดูหนักอะแล้วแบบแล้วเราชอบในเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่
makeup มากเลยอะแบบอันนี้ว้าวจริง เพราะรู้สึกว่าเขาแต่งหนักมากเลยนะเว้ยเขาแต่งแบบตาดำแบบ
ไปสุดเนอะ บล็อกแบบ
อืม
ดำแบบ
แบบเข้มแบบ
ดำเลยอะตาดำ
ดำแบบดำ
<laughs> ดำ
ดำไม่ใช่ dark gray นะ
เรารู้สึกว่า
เออไม่ใช่
ผู้ชายจริงๆ ถ้าเกิดแบบบอยแบนด์จริงๆอ่ะส่วนใหญ่สังเกตได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้แต่งหนัก
มี
ไม่ได้
แบบนี้
ไม่ได้แต่งดำอายแชโดว์ที่เป็น
ถมตาใช่ไหม
อืม
สีดำทึบอ่ะ
อืมอืม
ใช้น้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำตาลเข้มเป็นสีส้มแดงเป็นม่วงเป็นชมพูเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะสีดูสดใสหน่อยแต่อันเนี้ยคือ
น้อยมาก ส้มเนาะ
ดำ
ดำเลยอ่ะ
อายแชโดว์ดำแบบดำเลยอ่ะดำ
กริบ
matte อ่ะแล้วแบบเท่ออกมาแล้วมันถือว่าถูกคอนเซปต์นะเพราะด้วยความว่าเขาทำออกมาให้มันค่อนข้าง
อืม
dark มากๆดูแบบเป็นดูเป็นอีกาดูแบบดู
ใช่ใช่
อ่ามีขน
เป็นแบบ
ลึกลับลึกลับ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ทำออกมาตรงโจทย์มากแล้วแบบ เขาเลือก character ดึง character ทุกคนออกมาได้ดีมากๆคือผมอย่างเงี้ย ทุกคนคือแบบหล่อไปหมดเลยอะแบบ
หล่อมาก
จริง
แล้วยิ่งคนที่อ้อมชอบอะโอ้โห
เราว่า ATEEZ character เด่น ไม่ไหวเลยอะทุกคน
makeup ผมเสื้อผ้
เสื้อผ้
เสื้อผ้า
าต่างๆ
า
และโชว์อ่ะ
ถ้า close up ใกล้ขนาดนั้นมันจะเป็นลม
หน้าเป็นโครงเลยอะแบบ
และทุกคนสังเกตไหมว่าโชว์ของ ATEEZ อ่ะไม่ได้มี prop อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าเหมือนด้วยน้องเอาอยู่แล้วก็
จริง น้องเอาอยู่
พลัง
ด้วยตัว
inner ด
เอา
เพลง
ีใช่
ว่าเพลงดี เอาจริงๆที่เราทำ ATEEZ มาเราชอบเพลงตลอด ไม่เคยแบบจัด
ใช่
อืม
เรื่องเพลงเลยเรารู้สึกว่าเพลงน้องดีจริง
Inception อะ
มันเข้าแล้ว ด้วยความที่ด้วยจำนวนคนหลายๆอย่างอะ perf เต้นอะไรมันแบบ
อืม
เนาะ
อืม
ชัดเจนอะเนาะ
control ง่ายอะ
ชัดเจน
มันก็เลยเหมือนแบบ
ชอบตั้งแต่ฉากที่ปีนขึ้นบันไดมาแล้วอะ inner ของแดนเซอร์มันเข้ามันส่งให้กับตัวน้องๆมันดูเด่นขึ้นมามาก
จริง ถูก
จีเวนนั้นคือที่ถือโซ่ปะ
เออสีแล้วก็ตอนเปิดมาเลยที่ปีนขึ้นบันไดปีนบันได
อ๋อ อ๋อเป็นบันไดนี่ชอบซีนถือโซ่
แล้วก็ลากมาใช่ไหมข้างหน้า
ใช่ลากมา
อัน
เออ
โอ้โหแบบโอ้
นั้นเลิศเนาะ อันนั้นเลิศอ่ะ
Game of Thrones มาก
ที่น้องเขา
ใช่
คือแบบคิดถึง Game of Thrones เลยอ่ะ
ไปยืนอยู่บนหลังใช่ปะ
ใช่ยืนอยู่บนหลังนั่นแหละ
ดีดี
ใช่คือแบบ inner ต่างๆมันดูแบบโอ้ย
โอ้ย
จริง
เฮ้ย
เนี่ยแล้วเราก็จะไปพาเพื่อนๆไปฟังเพลงจริงๆแล้วเพลง
เออ
ATEEZ มีอีกหลายเพลงที่แบบว่า แบบดีๆอ่ะแล้วอย่างถ้าเกิดว่าเรามักจะชินกับเพลงที่แบบว่าหนักๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ดีดีทั้งนั้น
ATEEZ มีเพลงสดใสน่ารักน่ารักด้วยอย่าง
น้องก็มีเพลงน่ารักน่ารัก
Wave อย่างเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆฟัง
เอ
เออ
นะคะ
๊ะ
คุณเต้ยเขาแบบฟังจริง
เขาฟัง
แอบไปทำอะไร
เขา
อ่ะ
เขา
ฟัง
มา
ฟังก็คือฟังก็บอกแหละว่าฟังนะคะ
แล้วพอมาถึงสามตัวแทนสามคนโอ้โห
ตัวแทนเออโอ้โห
โอ้ เลือกมาได้แบบ
และเลือกมาแบบถูก
โอ้
ขอร้องอะแม่
พลิกแบบพลิกพลิกอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
เอา ตัวแม่มาจริงๆอ่ะ
ใช
จริงพริกแบ่บ10 เม็ดพริกยกสวนนะแซ่บแบบแซ่
เพราะอย่าง Stray Kids อ่ะนี่สารภาพเลยจำนะคนในคนเดียวเลย
บ
ก็คือน้องฮยอนจิน
ที่รู้สึกใช่ฮยอนจินเพราะว่าเป็นคนที่ inner ดีแบบเป็นเราเป็นคนชอบผู้ชายมีความ
จริง
feminine get ปะสมมติถ้าเกิดบน stage อ่ะ
แต่ข้างในคือแบบ
เออแต่คือเขาเท่ get
เขา
เท่
ปะคือแบบ
เท่
มาก
ชอบเป็นคนละชอบคนร่าง feminine ที่เต้นอ่ะอย่างแบบ
อืม
อย่างวงอื่นแล้วก็ชอบแล้วก็จะเป็นจะชอบไทยเนี้ยรู้สึกว่า
อ่า
จริง
แล้วรู้สึกว่าเป็นแบบคนที่รู้สึกว่า
ไทยเดียวกัน
ยากมากที่มันจะแบบผู้ชายทุกคนจะแบบข้ามกรอบความเป็นแบบ
ถูก
ความเป็นผู้ชายแมนแมนอะเป็น feminine แล้วแบบเต้น
ใช่ใช่
แล้วก็ยังแมนเออ
ออกมาแล้วยังรู้สึกแมนอยู่อะ อย่างฮยอนจินทำได้ผมยาวแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าคนนี้คือผู้ชายแล้วเท่
จริงจริงจริง
แล้วเขา
get ปะ
เท่
เท่มาก
เขาเท่มาก
มาก
เขาดูเป็นการ์ตูนเว้ย
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวหล่อจริงเขาไป
<laughs> เขาดูแบบ งง
มี character ที่โดดเด่นแล้วว่าน้องจากทั้ง The Boyz และ ATEEZ ด้วยคือพอ
ใช่
ใช่
มาเต้นรวม
ใช่
ใช่มารวมกันแล้วแบบเท่มาก
กันอะไม่มีใคร drop เลย
มันดูลงตัวเนาะ
มันดูลงตัวเหมือนเป็นวงเดียวกันเลยทุกคนเหมือนแบบเขาแบบซ้อมมาด้วยกันอย่างดี
เพิร์ฟด้วยกันอ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆเขา
อืม
perf ด้วยกันอะแล้วมันแบบ
แล้วชอบคอนเซปต์ของว่า The Boy เป็นสีขาว ATEEZ เป็นสีดำ Stray Kids
อืม
เพลงคิดเป็น
เป็นสี
เป็นสี
สีแดง
แดง
แดง
ก็ดูเป็นชนเผ่าหมู่บ้านอย่างน้องผม
แล้วมา
จริง
แดงคือไม่แผ่วเลย
feel แบบสลิธีรินกริฟฟินดอร์
ใช
พร้อม่สู้
แล้วก็เรเวนคลออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แผ่วเลย
จริง
เฮ้ย
จริง
ไม่ไหวแม่แม่
เราว่าน้องผมแดงคืออยู่กับคนอื่นก็ไม่ drop นะ
ไม่
จริง
จริง
ขอโทษที่จำชื่อไม่ได้เพราะว่าไม่รู้
ดอก
ขอโทษด้วย
จริงๆ
ไม่รู้จริงๆ
จริงๆใช่
เพราะว่า
ใช่
ขายมาเลยนะลูก
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราว่าน้องตอนแรกอะอยู่ในวงตัวเองอะก็เด่นมากๆแล้วนะแต่พอมาอยู่ข้างนอกเองจริงเราคิดว่ามันจะแบบมันจะแผ่วลงเลยมันจะ drop หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เลยรู้สึกว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วดูรวมกันแล้วโอเคมากๆอะไรเงี้ย
ไม่เลย เอาว่าทั้งสามคนไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้
จริง
เออไม่มีใคร drop เลย
มา
อืมมา
เขาเรียกว่าอะไรไม่
ไม่ได้มา
แข่ง
ได้มาไอ้นี่กันแต่พอ
มาแย่งกันแย่งซีนกันอะเนาะ
มันเหมือนแบบพอมัน
ร่วมด้วยช่วยกันให้โชว์มันออกมาสมบูรณ์แบบ
ใช่
อืม
ที่สุด
ต้อง
เขาโชว์เหมือนเป็นวงเดียวกันนะ
มันก็เหมือนเป็นแย่งซีนแต่ว่าก็ไม่แย่งซีนกันปะคือแบบว่าเหมือนว่า
จริง มีการ
แย่งซีนที่ไม่ได้แย่ง
เออมัน
ต่อสู้
ซีน
เป็นการต่อสู้
แต่ว่า
เออ
เออ
เพลงใหม่ที่คุณว่าหรือเปล่า
ตามคอนเซปต์ไงตามคอนเซปต์ของโชว์เขาที่แบบว่าจะต้องแบบว่าเป็นสามเผ่ามา
Triangle Fight สู้กัน
รบกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
น่าจะได้ดูอ่ะพวกเราอ่ะแบบน่าติดตามมากเป็นรายการที่แบบเนาะ
อืม
ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ก็จะทำให้ดู แต่ถ้าเกิดติดก็
แต่ติดก็คือนั่นแหละแยกย้ายกัน
โอเค
ยังไงกันไปดู
ไปดูกันที่บ้านแค่นั้นถือว่าเข้าใจกันรู้เรื่อง
ใช่
ถือว่าเข้าใจตามนี้นะทุกคน
นั่นแหละทุกคนครับนั่นแหละยังไงก็มาแล้วทำให้ตามคำขอของทุกคนแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่เรียงโชว์ก็ตาม
ตามนี้
เรียงแล้วเพราะว่ามันครบแล้วไง
ก็คือให้ทุกคนไปเรียงกันเอง
เรียงกันเองเรียงแล้ว
เดี๋ยวขึ้น end scene ไว้ให้ไปตามดูให้ครบนะก็คิดว่าน่าจะแบบเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ทุกคนรอคอยแหละหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะ
ใช่ครับโอเคก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์นะครับ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel ตรงนี้เลยครัับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง
Watch My Channel ตรงนี้นะคร บ
4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย